ดูซิว่า ใครจะเป็นผู้ชนะอันดับ 3 ของซีซั่นนี้นะฮะ ทีมมังกรบีครับในชุดสีเขียวครับ ไอรดาในชุดสีดำนะฮะมาขึ้นมาครับตอนนี้เอาละครับมาแล้วครับสวนกลับแล้วครับทีมของ ไอรดาครับ มองหาเพื่อนครับยังครับไม่ชุดครับส่งกันไปก่อนครับตอนนี้ ลำเลียงลูกไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่รีบไม่รีบ เอาละครับมาเรียบร้อยครับเป็น 2 แต้มแรกของไอรดานะครับ
กระโดดสูงกูอีก
สูตรครับตอนนี้เอาได้ครับเอาโห สวยงามมากครับลูกนี้
2คะแนนเหมือนกันครับตอนนี้ฮะ คะแนนยังเท่ากันอยู่ฮะ เจอครับ ไม่ได้ฮะซ้ำอีกทีได้ไหม
หวังอะ
โอ้โหลูกนี้ ครับเป็นลูกโทษครับของทีม ไอรดานะครับ
ครับผม
แม่
อ๋อ
ไม่ลงฮะ ลูกที่2ครับ
ครับเวลาเป็นของไอรดาอยู่ที่เผือก
แม่นิดเดียวฮะ เอาครับเป็นลูกสวนกลับของมังกรบีแล้วฮะตอนนี้ขึ้นมาครับบอกเพื่อนใจเย็นๆครับ ค่อยๆลำเลียงลูกขึ้นมานะฮะ ครับเอาชุดครับลูกนี้ได้ไหมไม่ได้ครับเอาแยกกลับมาได้สวนกลับเร็วขึ้นมาครับเอาละครับไอรดาสวนขึ้นกลับมาแล้วครับ มองหาเพื่อนครับเอายังไงยังไม่ให้ใครครับไปทางนู้นก่อน ชุดไหมไม่ชุดครับเอามองหาเพื่อนครับ แล้ว3คะแนนได้ไหมลบโอ้โหไปโดนขอบตัวนี้ฮะสวนกลับมาอีกแล้วแม่เอาละตอนนี้อยู่ที่ใครจะมีความแม่นยำครับในการทำคะแนนนะเอาแม่ออกไปซะก่อนฮะ เห็นลูกส่งหลังขึ้นมาครับของทีมไอรดานะฮะ ตอนนี้แต้มก็ยังสูสีนะฮะ2-2เท่านั้นเอง ปั๊บแม่กระชอกยังไม่เข้าข้อครับตอนนี้ อีกสักครู่หนึ่งนะแม่เดี๋ยวถ้าเข้าข้อมาเลยสนุกกันแน่นอนในคู่นี้นะฮะ ชูเลยครับวุบ ยังไม่เข้าเหมือนกันนะครับแม่ ลูกนี้ เป็นลูกฟาวนะครับของทางทีม อ๋อ เอาไปขายลูกชิ้นเถอะไป เอาขายลูกชิ้นลูกนี้เอาใครซื้อ10 ไม้ให้เข้าไป นะครับตอนนี้ลูกก็เป็นของทางทีมมังกรบีนะครับ ยังลำเลียงลูกขึ้นมาเรื่อยๆครับมองหาเพื่อนครับหมายเลข12ครับส่งมาครับยังครับยังครับไม่ชูดครับแม่ ต่อจังหวะก่อนชูดแล้วลูกนี้ครับ3 แต้มได้ไหมโอ้โห เข้าไปแล้วหรือเปล่า เข้าไปแล้วครับลูกนี้แม่เอาละขึ้นมาแล้วฮะตอนนี้อนาดาของเราครับตามแต้มแล้วนะฮะ เป็น5-2นะครับตอนนี้ วุบแม่เลยไปนิดเดียว วิ่งมาตอนนี้เอาครับตอนนี้โอ้โหมาแล้วครับมังกรบีของเรามองหาเพื่อนครับ ปุ๊บ ชุดได้ไหมชุดไม่ได้โอ้โหออกไปซะก่อนแม่เสียดายนะฮะ อ่ะเป็นลูกส่งหลังขึ้นมาโดยทีมไอราดาครับ ขึ้นไปเรื่อยครับตอนนี้ขึ้นมาครับคะแนนยังไม่ห่างเท่าไหร่ครับแค่5-2เท่านั้นเองนะ โอ้โห ปุ๊บลูกนี้เอาละครับ
ครับตรงนี้พลิกไปยิงสวยครับอีก2คะแนนครับ
สวยงามตรงนี้สวยงามมากเขาเรียกลูกอะไรเลอัพนะฮะตรงนี้
เราเลยพลิกไปยิงเนี่ยพลิกไปยิงใต้แป้นเลยพี่
ปุ๊บแม่ลูกนี้โดนขอบสิครับเอาละเสือกลับเร็วครับอาราดาครับได้ไหมลูกนี้ได้ไหมได้ไหม เรียบร้อยครับลูกนี้โอ้โห เอาละครับตอนนี้ขึ้นนำมาแล้วครับเป็น6-5แล้ว แล้วครับตอนนี้เริ่มแล้วครับต่างสองทีมวิลเล่เริ่มจะเครื่องร้อนกันแล้วนะฮะอยู่ที่ใครจะขยันกว่าใครเท่านั้นเอง เอาละครับโยนข้ามฟากมาที่หมายเลข12ครับของทีมมังกรบีครับส่งให้เพื่อนอ้าว แม่ลูกนี้ นะครับเป็นลูกทางอาราดาครับจะส่งหลังขึ้นมานะครับ ขอขอบคุณท่านด้วยนะครับที่ยังไม่ไปไหนกันนะครับนั่งชมไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่เดียวพบกับในคู่ของฟัดไฟนะฮะแล้วก็ เป็นคู่ของ จงสุดานะฮะในสองคู่นี้จะต้องมาล้างตากันในรอบชิงชนะเลิศนะฮะปึ๊บแม่ ไม่เข้าอีกฮะ โอ้โหลูกนี้นิดเดียวเองฮะ ฟาวกันซะก่อนนะฮะ ขอเวลานอกครับตอนนี้ ก็ต้องมาพักเหนื่อยแก้เกมสักนิดหนึ่งนะฮะ แต่ยังไม่เท่าไหร่ครับตอนนี้ quarter แรกเท่านั้นเองครับแต้มก็อยู่ที่5ครับมังกรบีแล้วก็ไอราดา6แต้มนะฮะ ถือว่าก็ยังสูสีกันนะครับยังดูไม่ออกว่าจะเป็นทีมไหนที่ จะได้ อันดับที่3ในวันนี้นะฮะ ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆสปอนเซอร์เลยนะครับที่วันนี้ให้การสนับสนุนนะครับในกีฬาบาสเกตบอลของเรานะครับ ก็สนับสนุนมาถึง15วันกันเต็มๆเลยนะฮะ
ครับผม
แต่ละป้ายแต่ละป้ายนี่ก็ เป็นที่
มีอะไรบ้างครับพี่มีวิริยะนะฮะเนี่ยวิริยะประกันภัย
ครับผมอันนี้ให้เป็นน้ำมา
แล้วก็มี ให้เป็นน้ำดื่มมานะฮะแล้วก็มีเซโอ๊ตเนี่ยก็เป็น
ครับ
เงินสนับสนุนมานะฮะเกสซับบิเนตนะฮะแล้วก็ร้านฟีฟ่าแอนด์ยูโรสปอร์ตนะพี่นะ
ครับ
โสภณาฟิตเนสลูกกุ้งเติมซับฟาร์มนะครับเสียใจนะครับ
ครับ
แล้วก็วรชาติลูกพ่อโสธรนะครับมีไม้มีเย็นซาลิเก
น่า
นะครับผมเดี๋ยวชมเกมก่อนครับไปขอบคุณกันไปเรื่อยๆนะครับผม
ครับผมเพราะว่าเยอะมากครับเดี๋ยวปีต่อไปนี่ต้องขอบคุณกัน2 ชั่วโมงครึ่งครับผม <laughs> ว่าสปอนเซอร์จะเยอะมากครับ
ฮะ
เข้ามาเรียบร้อยครับนี่ครับแหมหมายเลข52นะครับ ลูกที่2ครับตึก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 
ตื่นเต้นนะครับพี่ ไม่ได้ฮะ
แม่
เอาละครับ rebound บอลเป็นของทีมมังกรนะฮะตอนนี้ฮะ
เอาละครับตอนนี้ก็ไปแค่ quarter แรกครับยังเหมือนกับดูเชิงกันอยู่ด้วยนะยังไม่รีบกันเท่าไหร่นะฮะ เวียงมาครับ
ครับมาเอาครับเบนซ์ครับเบนซ์ยังไงครับอีกอยู่ตรงนี้ ครับอ่างมาครับสองคะแนนสวยงามครับนี่ น้อยฮะ
ตรงนี้คลาสสิกมากครับ เป็นการประสานงานกันที่ดีนะฮะเอาละตรงนี้3คะแนนได้ไหมโอ้โห
เอาครับสามคะแนนครับ
เอาแล้ว
ครับครับ
เอาแล้วจุ้ยเอาแล้วจุ้ยตรงนี้ได้ 3 คะแนน
ฮัลโหลจี้
โอ้โห สวยงามมากครับเอาครับไม่เป็นไรครับทางมังกรบีแก้คืนให้ได้ครับ
พี่เบนซ์ครับ
เอาละครับเป็นไงครับอึ๊บยังส่งคืนให้เพื่อนอึ๊บเอาละครับตอนนี้ ไปเองครับไปเองครับอึ๊บมา ตายครับส่งเกินไปนิดเดียว
โอ้โหลูกนี้
เอากลับคืนมาได้ครับเอา
โอ้โห
โอ้โห
จ่ายไปโดนแป้นออกไปเองฮะลูกนี้หมายเลข14นี่ หมายบาสนะฮะน้องบาส
โอ้โหถือว่าขยันนะครับวิ่งเร็วปรื๊ดเลยครับ
ครับผม
นี่ครับถึงบอกว่าถ้าเป็นกีฬาเป็นสิ่งที่ดีทั้งวิ่งขึ้นวิ่งลงแค่3รอบนี่ หอบกินแล้วครับ
ครับผม
เป็นพี่นี่วิ่งในรอบเดียวฮะ ครับทุกคนครับตอนนี้เป็นของไอรดาครับยังฮะมองหาเพื่อนอยู่มีไหมไม่มีเอาเองก็เลยแหมโดนปัดออกไปก่อนได้ไหมครับยังไม่ได้เอาสวนกลับมาแล้วมังกรบีโดนแย่งกลับไปอีกเอาลุยเลยครับอึ๊บ เรียบร้อยครับโอ้โห ฮะใครอะ แม่ค้าอยู่เฉยแม่ค้าจะเสียงดังก็แม่ค้า
เอาครับไปครับ ได้ไหม เอาครับหมายเลข2นี่เฟียสนะฮะ
ครับบาสนี่สำคัญที่สุดก็คือตอนไหนรู้ไหมฮะ
ตรงไหนครับพี่
สวนกลับแล้วต้องชุดได้ฮะ
ครับผม
นั่นคือสิ่งสำคัญฮะ
เวทครับยิงเลยตรงนี้ได้ไหมสามไม่ได้เหมือนกันเอาแล้วครับไล่ขึ้นมาแล้ว
นี่ฮะ
เวทฮะ
มาไม่บ่อยแต่ได้แน่ๆทีมมังกรบีของเราฮะ เอาลูก3แต้มไปเลยฮะแต้มไม่ห่างเท่าไหร่ครับตอนนี้
โอ้โหลูกนี้จ่ายแล้วมันหลุดไปเองฮะเอาแล้วครับจะได้สวนกลับขึ้นมาครับ ก่อน
ครับ
ที่เบนครับทำชูเลยครับตรงนี้ครับมาครับอีก2คะแนนแล้วนะครับไล่ขึ้นมาแล้ว
โอ้โหลูกนี้สวยงามมากครับตรงนี้
สวยครับสำหรับเบนนะ เบนฮะ ตรงนี้
แม่
ยังเป็นบอลบุกของไอรดาครับ
โดนปัดออกไปสักก่อนลูกนี้ละฮะ
ครับ
อืม เปล่าถ่ายพี่เมธอยู่
ข้าวนี้ตักทานกันได้เลยนะฮะไอศครีมตักทานกันได้เลยนะฮะไม่ต้องเกรงใจนะวันนี้ ป๋าเกียรตินะครับพี่เอนะฮะ รวมกับพี่ป๊อปชาวดินจัดมาให้พวกเรา ชาวไม่ว่าจะเป็นนักกีฬานะครับคนดูแล้วก็
ทีมงานนะได้หมด
ทีมงานคณะกรรมการทุกท่านนะฮะกินได้หมดเลยนะฮะวันนี้ แม่ลูกนี้ฝืนไปหน่อยครับเบสครับยังไงยังอยู่ครับอยู่ที่เวทครับแน่ขยันทีเดียวครับ
แม่
โอ้ย
มาอยู่ที่บอลครับบอลส่งมาที่เวทเวทชูนะครับลูกนี้ ไม่ได้ครับ rebound บอลเต็มยังไงฮะ
ออกไปสักก่อนนะแม่
เอาครับ ยังเป็นบอลบุกของทางมังกรนะมังกรบี
โอ้โหตอนนี้แต้มไม่ห่างเท่าไหร่นะฮะตอนนี้12-14นะฮะ
บาชูนะครับตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ฮะครับ
ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้มา มังกรบีตามตื้นมาครับตอนนี้ตามดักรถได้ครับ
อยู่ที่เฟียสครับตอนนี้ฮะ
แม่ ไอระดาเอ้ยมาแห่โดนปัดออกไปครับสวนกลับเข้ามาไหมฮะสวนกลับมาแล้วครับตอนนี้เอาละ มองหาเพื่อนแล้วครับตอนนี้มังกรบีครับ
มาอยู่ที่น้อยครับ มาอยู่ที่
ชูรบดูนี่ปุ๊บ
รีบาวบอลจะเอาครับ
แม่ โอ้เดินแย่งไปได้ครับตอนนี้สวนกลับเร็วขึ้นมาแล้วครับไอราดาครับได้ไหมครับไม่ได้ครับสวนกับเพื่อนนะครับได้ไหมได้ไหม
โอ้โหดูได้ยินชัดเจนนะ
เอา
ดังเชียดเลยนะฮะ
แม่ ฟาวด้วยได้ลูกโทษด้วย
ครับผมตอนนี้ทุ่มโทษแถมไปหนึ่งลูกครับ
ครับแม่
ทีมร้อยเพนะลูกนี้ฮะ
ฮะ
เหมือนดูช่อง11 นะฮะ
เนี่ยพี่ตักเอาเลย
กรรมการเรา
ฮะ เฮ้ยพี่ป่าเขามาเลี้ยง
ครับขอเวลานอกครับของทางทีมไอราดาครับเนี่ย
ครับผม เริ่มเป็นทีมไอชลากันแล้วนะฮะตอนนี้ฮะ
<laughs> เริ่มจะช้ากันแล้ว แม่ตอนนี้ก็ สนุกสนานครับเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าชมนะครับคู่นี้ไอราดาแล้วก็มังกรบี
ครับผม
แต่คู่ที่น่าชมที่สุดเป็นคู่ร้างตาครับจากรอบแรกที่
ว่าไง
ใช่ฮะ
เชื่อเฉือนกันมาแค่2แต้มเท่านั้นนะฮะ
ครับผม
เราจะจัดหนักในรอบชิงชนะเลิศ
ครับ
กันแน่นอนนะฮะ
ก็ระหว่างทีมมา
ตัดไฟ
ตัดไฟครับผมครับกับทีมคนเบื้องหลังจงสุดาครับพี่
นี่แหละครับสองทีมนี้ ชนะเลิศได้ 15,000 บาทฮะ
ครับพร้อมถ้วยรางวัลนะครับผม
ที่2ก็จะได้ 10,000 บาท
พร้อมถ้วยรางวัลครับพี่
คู่นี้ฮะใครชนะจะได้ 5,000 บาท
ครับผมส่วนที่4ได้ 2,500 บาท
ครับผม
2,500 นะฮะแล้วก็ผู้เล่นยอดเยี่ยมนะฮะก็จะได้ถ้วยด้วยแล้วก็จะได้เงินรางวัล 2,000 บาทแล้วก็มีเสื้อ ของ สนับสนุนมาอีกหนึ่งตัวนะฮะ
โอ้โหนี่เองไปตังค์ไหนมาแจกตั้งหนาเนี่ย
ก็ไป ปล้น ไปปล้นเขาบ้างอะไรบ้างพี่ได้อยู่
ไปได้จากผู้สนับสนุนของเรา
ครับผม
ครับนี่ตั้งอยากให้มีกีฬาดีๆอย่างนี้ฮะก็สนับสนุนกันมาให้เราได้สนุกสนานกันไม่ได้ว่าต้องมีเงินรางวัลเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ต้องหรอกครับ
ใช่ฮะ
มีแค่นี้ก็พอได้เป็นการร่วมสนุกใน คนแปดริ้วของเราด้วยนะฮะ เอาละครับก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวจะมีการแข่งขันภายในเนี่ยฮะอันนี้ก็น่าชมนะ
ครับผม
เพราะได้ทราบข่าวว่ามีผู้หญิงแข่งด้วย
ฮะก็จะมีรุ่นเยาวชนด้วยนะฮะ
เดี๋ยวจะ
3 คะแนนแล้วครับลูกนี้ครับเอาละครับไล่ขึ้นมาครับ